หลังจากเคลียร์ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลแล้ว ตอนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็เดินหน้าต่อแบบไม่พักเลยนะครับ ไปร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำนาโต้ที่เนเธอร์แลนด์ ซึ่งนาโต้มีสมาชิก สามสิบสอง ประเทศ คำถามคือจุดประสงค์ของทรัมป์ทำไมต้องไปกดดันสมาชิกนาโต้ให้เพิ่มงบประมาณกองทัพให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี วันนี้ผมมีคำตอบครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก ทรัมป์บ่นมาตลอดเลยนะครับว่าไม่แฟร์เลย ทำไมสหรัฐต้องคอยดูแลความมั่นคงความปลอดภัยให้กับประเทศอื่นๆ เป็นจำนวนเงินมากมายขนาดนี้ เอาเป็นว่างั้นประเทศของพวกคุณก็ต้องจ่ายค่าดูแลมาเหมือนกันในลักษณะแฟร์ๆแล้วแฟร์ยังไง ประเทศใหญ่เศรษฐกิจใหญ่เงินเยอะก็อาจจะจ่ายเยอะประเทศเล็กเศรษฐกิจขนาดเล็กก็อาจจะจ่ายน้อยมาหน่อยเพราะฉะนั้นแฟร์ที่สุดคิดเป็นสัดส่วนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ทรัมป์อยากได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากลัวจะเหมือนกับเวทีประชุมสุดยอดผู้นำ จี เจ็ด หรือเปล่าที่ทรัมป์เนี่ยกลับบ้านก่อนกำหนด เลขานาโต้อย่างมารุเต้ก็เลยออกมาอวยทรัมป์ใหญ่เลยบอกว่าทรัมป์เนี่ยทำสำเร็จแล้วในการเพิ่มงบประมาณทางทหารของสมาชิกนาโต้โดยเป้าหมายที่บอกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่วัดกันปีนี้นะครับแต่เป็นเป้าที่เซตเอาไว้สำหรับ สิบ ปีข้างหน้าครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป้าหมายอีกตั้ง สิบ ปีข้างหน้าแล้วตอนนี้ล่ะจริงๆเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าย้อนกลับไป สิบเอ็ด ปีที่แล้วมีการตั้งเอาไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ไหมถึงบ้างไม่ถึงบ้างครับจาก สามสิบสอง ประเทศมี ยี่สิบสอง ประเทศที่มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อีก สิบ ประเทศยังไม่ถึงถ้าไปดูสำคัญสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆส่วนมากที่สุดเลยคือโปแลนด์ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ และน้อยที่สุดคือสเปนเปอร์เซ็นต์เศษๆเท่านั้นปรากฏว่าพอมีเป้าหมายใหม่ออกมานายกรัฐมนตรีของสเปนถึงกับลั่นเลยนะครับบอกว่าเป้าหมายขนาดนี้สเปนคงทำไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเป็นประเทศรัฐสวัสดิการต้องเอางบประมาณไปช่วยเหลือดูแลประชาชนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้สูงเกินไปสเปนทำได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นครับต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นงบประมาณที่จะเอาไปซื้อเครื่องบินรบเรือดำน้ำรถถังขีปนาวุธอย่างเดียวเขาแบ่งแบบนี้ครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สามจุดห้า ก้อนหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า อีกก้อนหนึ่ง สามจุดห้า นี้ก็เหมือนกับเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ เดิมเป็นงบประมาณกองทัพหลักๆเพียวๆ ส่วนอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นสโคปที่กว้างออกไปรวมไปถึงเรื่องการไปสร้างถนนโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างพลังงานวางท่อส่งก๊าซท่อส่งน้ำมันรวมไปถึงอีกด้านหนึ่งคือความมั่นคงไซเบอร์ด้วยครับแต่เอาเข้าจริงไม่ใช่แค่ทรัมป์ที่ต้องการให้ประเทศนาโต้เพิ่มงบกองทัพนะครับหลายประเทศในยุโรปเองเขาก็อยากจะเพิ่มของเขาเองอยู่แล้วมาจากสองเหตุผลหลักด้วยกันหนึ่งก็คือประเทศยุโรปเขาไม่ค่อยไว้ใจสหรัฐไม่รู้ว่าวันดีคืนดีสหรัฐจะถอนกำลังทหารออกจากยุโรปไหมเพราะฉะนั้นยุโรปเขาต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองครับส่วนเหตุผลที่สองก็คือรัสเซียเลขานาโต้เขาเตือนว่าภายในอีก ห้า ปีข้างหน้าอาจจะมีความเสี่ยงที่รัสเซีย ไม่ได้บุกแค่ยูเครนแล้ว แต่อาจจะบุกประเทศสมาชิกนาโต้ด้วยก็ได้ และต้องไม่ลืมนะครับว่ามาตรา ห้า ของสนธิสัญญานาโต้เขาบอกไว้ยังไง ถ้ามีการโจมตีประเทศนาโต้ประเทศหนึ่งประเทศใด เท่ากับเป็นการโจมตีประเทศนาโต้ทั้งหมดคราวนี้หันกลับมามองประเทศไทยของเรา แล้วทุกคนคิดว่างบประมาณกองทัพของเรามากเกินไปหรือน้อยเกินไป คอมเมนต์กันมาได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Nation Story ครับ